อย่างหนังสือเนี่ยพูดถึงหนังสือก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นแหล่งรายได้นะแล้วมันก็ 80 20 เหมือนกันนะ
อ่าฮะ
คือคุณซื้อหนังสือมามันจะมีหนังสือจำนวนหนึ่งที่คุณอ่านแล้วคุณไม่อยากกลับมาอ่านใหม่หรอก
ครับ
ยกเว้นแต่บางเล่มนะอย่างสมมติหนังสือที่มันเป็นแนวความรู้เนี่ยโอเคคุณอาจจะกลับมาอ่านแต่ว่าหนังสือที่เป็นนิยายเป็นอะไรพวกนี้นะมันบางทีมันไม่มีประโยชน์หรอก
เป็นนิตยสารเก่า
ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้เก็บไว้ทำไมผมก็เป็นผมติดนิสัยคือเป็นคนชอบอ่านหนังสือไงมันก็จะเก็บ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 แฟนผมก็บ่นตลอดว่าแบบ
ผมว่าไม่รู้จะซื้อทำไมตั้งแต่แรกด้วยล่ะ จริงๆนะ
อืม
คือถ้าเกิดจะอ่านนะไปร้านตัดผม
อ่า
ๆอุ้ย
เออเรื่องจริง
โอ้โห
ไม่แต่ผมตอนนี้ผมจะเก็บอยู่แต่แค่หนังสือที่มันเป็นหนังสือด้านความรู้ที่ผมต้องเอาไว้ใช้ทำมาหากินกับหนังสือ
เออ ครับ
นิยายจีน นะเพราะนิยายจีนเนี่ยเราเอากลับมาอ่านบ่อย
ผมไม่พูดดีกว่า
แต่ไอ้พวกนี้สัตว์
ผมจะเก็บแค่บางเรื่อง
รู้เลยหนังสืออะไร
นางแบบนางแบบสวย
เห็นไหม
อ๋อ
ผมเก็บนิตยสารเฉพาะที่ผมลงเว้ย
อ๋อ
ๆอ๋อ
ไม่แต่สำหรับบางคนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่เคยลงแล้ว
คุณลงอะไรเพื่อนสัตว์เลี้ยงอะนะ
แต่ถ้าบางคนนะอ่านอ่านอ่าน
ลงหน้าปกด้วย
พี่ช่วยตบมันที
อุ้มไงอุ้มสัตว์เลี้ยง
อ๋อ
คุณ ชอบดูผมเนี่ยเข้าใจผมในแง่ร้ายผมอุตส่าห์ชม
อ่ะ แต่สำหรับบางคนน่ะถ้าสมมติว่าซื้อชอบอ่านนิยายอะไรเนี่ยผู้หญิงเนี่ยคืออ่านเสร็จแล้วรวบรวมแล้วขายก็ได้เป็นหนังสือมือสองอ่ะ
เดี๋ยวนี้มีร้านเช่าเยอะแยะ
นะ
จริงๆไปเช่าเอาก็ได้ จะอ่านได้สักกี่รอบอยากรู้
เออจริงเนี่ยหนังสือเช่า
อืม
หลังๆนี่ก็แนะนำให้ลูกหลานที่บ้านเออแทนที่จะซื้อก็พาเขาไปดูร้านหนังสือเช่าโอ้โหมันเยอะกว่าที่เขาจะไปหาซื้ออีกอ่านได้
มีทุกอย่าง
ใช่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 
ทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่
หรือก็แอบพาลูกไปห้องสมุด
พวกหนังสือเนี่ยพ็อกเก็ตบุ๊กนะ
เออหรือห้องสมุด
ก็ทำห้องสมุดก็ได้ ไง
TK Park ไง
อ่า
อืม
มี magazine ทุกเล่ม
โอ้ แต่ถ้านิดหนึ่งทีเคพาร์คผมไม่กล้าพาไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ระหว่างทางที่จะเข้าไปเนี่ยมันผ่านดงแบบซูเปอร์มาร์เก็ตร้านเดินอันนี้ก็ฝากทีเคพาร์คหน่อยครับช่วยย้ายออกมาจากห้างสักนิดนึงนะครับ
อ๋อ
อยู่ในห้างมันไม่ไหว
คือ
แต่
ครับ
หมดนะหมดนะ
ผมชอบนะนะ
หมดครับคือมันหมดก่อนไปถึงร้านหนังสือครับ
หมดก่อนนะอืม
ต้องให้ลูกผิดตา
อืม
อย่างน้อยต้องมีขนมอ่ะ
อ่า
สักอย่างอ่ะเพื่อที่จะไป
อืมเอ้ยผมยังไม่เคยไปเลยที่ใหม่เนี่ย
ทีเคพาร์ค เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เออเออยังไม่เคย
คิดดูดีครับชั้น
ดีมากดีมากดีมาก
7นะครับพี่กว่าจะฝ่าขึ้นไปถึงทีเคพาร์คได้พี่ผ่านอะไรบ้าง
อืม
เออ
โอ้โห
ดีมากบางทีผมว่างๆเนี่ยผมไปนั่งอ่านหนังสือ magazine ต่างประเทศแพงๆเนี่ยฟรีตลอดกาลนานเทิน
อืม
ไปห้องสมุดมารวยดีกว่า ตลาด
เออ
อัน
หนังสือ
ก็ได้ก็ได้
นั้นไม่มีอะไรเยอะ
ไม่มีอะไรยั่วยุ
ก็ได้
เออมีหุ้นยั่วยุ
อ่ะต่อ
ครับเพราะนั้นก็เอาเราเลยงงเลยไปถึงไหนอ๋อขายสมบัติบ้า
อ่าฮะใช้ชีวิตให้มัน เหมาะพอเหมาะพอสมประหยัดตรงไหนได้ประหยัด
คือใช้ชีวิตแบบอย่าไปพลุงพลังนัก
อืมอย่าไปยึดติดกับ
ความหมายผมเนี่ย คือยิ่งคนรุ่นใหม่นะก็คือคุณจะมีสมบัติบ้าพลุงพลังติดตัวเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วยิ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยสมมุติว่ายังไม่ได้ปักหลักเป็นหลักเป็นแหล่ง
พลุงพลัง
ครับ
เช่น เริ่มทำงานแล้วก็มาเช่าหอพัก มาเช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ใกล้ที่ทำงานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดิน
อือฮึ
ครับ
ทาง แล้วก็ไปสะสมสมบัติบ้าแบบนี้เนี่ยนะเวลา move เวลาย้ายทีมันยุ่ง
อืม
โอ้ขนกันยังไงใช่ไหมก็สุดท้ายก็เอาทิ้งไปทิ้งไป
อืม
เพราะนั้นก็คืออย่า ไปสะสมสมบัติบ้าเอาไว้จนเกินตัวก็เอาพอใช้แหละนะมันก็ ถ้าเกิดดูมันเริ่มมีเยอะแล้วนี่ก็ ทยอยปล่อยของซะบ้างปล่อยออกไปบ้าง
คน คนรุ่นใหม่ทำงานใหม่ๆเงินเดือน25,000จะซื้อคอนโด พี่ว่าโอเคไหม
อันนี้ไปอีกเรื่องแล้วสิ
อีกเรื่องคล้ายๆคล้ายๆคือเขาก็คิดว่าเอ้ยเขาอยากมีทรัพย์สมบัติแต่มันก็เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะกับคนรุ่นใหม่ๆผ่อนหมื่นไง12,000
25,000มันจะผ่อนเท่าไหร่ล่ะคะ
15,000
แล้วจะมีชีวิตรอดไหมล่ะคะ
นั่นน่ะสิ มันก็ยังไม่เหมาะสมใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดจะบอกเขาอะ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาควรจะคิดถึงในตอนนี้
ใน ถ้าถามผมเนี่ย มันมองได้หลายอย่างคือผมไม่ถึงขนาดไม่สนับสนุนการไม่ซื้อบ้านนะกรณีบ้านรถเนี่ยผมไม่สนับสนุน
อ่ะฮะ
แต่ว่าบ้านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ location ขึ้นอยู่กับไอ้คุณคิดว่า
มันเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
สิ่งที่คุณจะซื้อเนี่ย แล้วมันไอ้ที่คุณจะซื้อเนี่ยไอ้ location ที่คุณซื้อเนี่ย
ครับ
คุณมั่นใจเหรอว่าคุณจะปักหลักอยู่กับมัน
อือฮึ
อย่างยกตัวอย่างสมมุติเหมือนกันว่าเกิดคุณได้งานอยู่แถวเมืองนนท์ไอ้พวกศูนย์ราชการเนี่ยนะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วคุณก็อ่ะซื้อคุณก็ไปซื้อคอนโด
ครับ
เกิดย้าย
ตรงนั้น คำถามผมก็คือว่าถ้าเกิดคุณย้ายในอนาคตเนี่ยแล้ว
บริษัท
ครับ
ยังไงอ่ะคุณจะเอาตรงนี้ยังไงคุณบอกโอ๊ยไม่เป็นไรปล่อยเช่าราคามันขึ้นไปเรื่อยๆมัน
แน่ใจว่าปล่อยได้ไหมเออ
จะเป็นอย่างนั้นเหรอ
คือประเด็นมันก็ต้องไปมีเหตุผลไปอธิบายเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ่ะก็นี่ไงเขาลดพยายามลดค่าใช้จ่ายที่มันเป็นแบบปลีกย่อยไม่กินเหล้าแล้วไม่เที่ยวแล้วไม่ซื้อนู่นไม่ซื้อนี่แล้วเขาซื้อบ้านได้ไหมซื้อคอนโดได้ไหม
อืม
ได
ได้ได้ไม่
้
เออ
เสียหายแต่ว่ามันก็ต้องมีสูตรคำนวณ
ได้แต่ยังไม่เคยเจอ
ก็
ยังไม่เคยเจอว่าจะรอด
แต่มันก็ต้องมีสูตรคำนวณมันก็ต้องมีสูตรคำนวณว่าต้องมีเงินดาวน์เท่าไหร่
แล้วแต่บางคนก็รอ
ขนาดของบ้านที่คุณจะซื้อเนี่ยมันควรจะเหมาะสมขนาดไหน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ทำเลที่ตั้ง ของไอ้นั่นไอ้
ไม่ใช่อะไรก็พาพูดเผื่อๆไว้เผื่อบางทีแบบคน เด็กรุ่นใหม่อะนะพอบอกให้ทำไอ้อย่างนี้ปั๊บก็จะหา
ให้เดี๋ยวเรื่องนี้เอามาเจาะละเอียดให้ฟังกันอีกทีก็ได้นะว่าหลักการของการซื้อบงซื้อบ้านควรจะคิดยังไงอะไรยังไง
สำหรับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางที
พี่โก้จะจัดขายสมบัติบ้านเร็วๆนี้ไหม
สนใจเหรอจ๊ะ
เอ้ยดีนะ
เออดีนะ
ได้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 
ไอเดียดีนะคราวที่แล้วเราจัดแล้วน้ำท่วมจะจัดแล้ว
หาที่ปลดปล่อยอยู่
อืมอืมอืม
น้ำท่วมก็เลยไม่ได้จัด
คือน้ำมันท่วมอ่ะเราก็เลยจัดไม่ได้
เออตกลงเราไม่ได้จัดใช่ไหมถูกไหมเออยังไม่ได้จัด
จัดไม่ได้ ยังไม่ได้จัดยังไม่ได้จัด
ยังไม่ได้ทำ
เออ work นะ work นะ
จัดได้จัดได้เอาสักแถวแถวเดือนหน้าไหม
จริง
เออจัด
กันยา
ๆอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นอีเวนต์ครับพี่เปิดหน้าเว็บให้เขามาโพสต์ขายกันก็
เลย
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่าอ่า
เบื้องต้นก่อนก็ได้ฮะแล้ว มารวมตัวกันที
อ่า
เออไปเป็น section หนึ่งของ
หนึ่งนะ
Ebizch ดิ
อ่า
เออแล้วจะตาย
นะ
กันยา จัดงานอีเวนต์
โอ้โหน่า
เออ
อ่า
เห็นไหม
ขาย
โอเค
สัญญากับตัวเองแล้วโพสต์ไว้ด้วยทุกวันว่าจะมีงาน
สมบัติบ้า
ครับ
เออ
แต่ไอ้คำว่าสมบัติบ้าเนี่ยบางทีมันต้องแยกแยะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ว่าอะไรคือบ้า
บ้าคือไม่ได้ใช้
คือสำหรับตัวผมนะอะไรก็ตามที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเกิน5ปีขายไปเถอะ
อ่าถูกถูก
ที่ไม่ได้ออกมาใช้เลยอะสำหรับผมนะ
โอ้นี่คุณให้ตั้ง 5 ปีนะเนี่ย
เออ เอาออกไปใช้เถอะ
ผมว่าเกินปีก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
เอาจริงเหรอ ไม่แต่บางทีเสื้อกันหนาวไงเราไม่ได้ใช้ปีหนึ่งไงเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้ไปเมืองนอกไง
ไม่ได้ไปต่างประเทศอ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เอาไปขายไม่ได้ไงแต่ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยบางสิ่งบางอย่างแล้วแค่บอกโอ้เสียดาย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 ตัวนี้อามานี่สมมตินะตัวนี้อามานี่แต่อามานี่10
เออฮะ อ่าฮะ
ปีกูไม่เคยเอาออกมาใช้เลยไม่รู้จะเก็บมันไม่โทษที <laughs> จริงๆในที่สุดให้คนอื่นโอ้โหพอไปให้ชาวบ้านเขานะเห็นเขาใส่เป็นการเป็นงานโอ้โหชอบจังพี่รักขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออพี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมมีสมบัติบ้าผมชิ้นหนึ่ง
เป็นไร
ผมเห็นมันอยู่ในตู้แล้วผมก็แสลงไง
คือ
ผมมีเสื้อกันหนาวแมนยูอยู่ตัว ไม่เคยใส่เลย
ที่จริงเราเอามาแลก
ไม่กล้าใส่
เอามาให้ผมสิ
กันก็ได้นะสามคนเออเนี่ยเห็นว่าเอามาแลกกันก็บ้างก็ได้นะ
ทีมมันอ่อนมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมาให้ผมได้
เออ
พี่ใส่ใช่ไหมมันจะ
รับรับรับ
เออ
เป็นประโยชน์กับพี่มากเลย
ครับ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 
เออเอามาแลก
แต่มัน
ได้ครับ
กัน
เป็นทีที่ไม่ค่อยได้ใช้นะพี่นะ
มันอาจจะมันมีมูลค่านั่นน่ะมีมูลค่าอืม
เออ
เออแต่นึกออกไงนึกออกไงว่ามันอยู่ในตู้เกินปีหนึ่งอ่ะผมไม่เคยใส่มันเลยแล้วพอจะใส่ผมก็จะตะขิดตะขวงใจว่าเอ๊ะ
เห็นไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ต้องอะไรมากเลยรองเท้าทุกวันเนี้ยบางคู่เนี่ยขอโทษนะอยู่ตรงนั้นแล้วมาตั้งหลายปีแล้วเป็น
ครับ
อืม
คู่ที่เคยชอบแล้วไม่ได้ใส่เลยนะ
ไม่แล้วมันธรรมชาติมนุษย์ไงว่าบางครั้งเราต้องตาต้องใจมัน
ในเว็บแรก
ในเว็บแรกเราซื้อมาแต่พอเรามาใส่แล้วมันไม่เหมาะกับบุคลิกเราอะไรบางอย่าง
ใช่
เออเออ
แล้วเราก็ไม่เหลียวแลมัน
ซื้อแมนยูนะผมซื้อ
บางครั้งมันน้อยใจนะ
แมนยูนะผมซื้อมาเพราะเห็นมันเซลล์ ราคามันเฮ้ย
อืม ไม่ต้องมาย้ำแมนยูอะพอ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 จบ
เสื้อกันหนาวขนาดนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆผมจะเล่าถึงว่าผมซื้อมันเพราะเฮ้ย
อ่า อ่า
ทำไมอ่ะจากราคา3,000กว่ามันเหลือ1,000กว่าซื้อทั้งที่ไม่ได้อยากจะใส่ แต่ก็เห็นมันถูกก็ซื้อมา
ให้พี่ ชกกันเลยดีกว่า
ไปแล้ว
มันมีคนที่จะมีเหตุผลอย่างนั้นเยอะ
พอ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
จริงๆทีเดียวเลย
ขอบคุณมากพี่กบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปดื้อๆเลยครับสวัสดี
วิธีส่งคำถามของคุณ 1. ถ่ายคลิปวิดีโอคำถามของตัวคุณเอง 2. อัปโหลดคลิปวิดีโอคำถามส่งมาที่แฟนเพจของเรา www.facebook.com/ebizchannel หรือ search คำว่า Ebizchannel 3. เราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการ Money Makeover